แก ฉันมีอะไรจะเล่าให้ฟังแต่แกอย่าเพิ่งหันนะ
บ้านคนรวยนี่ทำไมวะแก
แกรู้ปะคุณสองคนนั้นนะกว่าจะรวยเหมือนทุกวันเนี้ยเมื่อก่อนนะเข็นรถเข็นขายข้าวแกงค่ะ
พูดเป็นเล่นฉันเห็นร้านข้าวแกงเขาว่าเปิดแฟรนไชส์ทั่วประเทศเลยนะ
แล้วฉันจะหลอกแกทำไมระบางนานี่แล้วแกรู้ไหมตอนที่คุณพึ่งเขาตั้งท้องนะเขาถูกหวยชุดใหญ่มากเลยเลยได้ทุนมาเปิดร้าน
อาจจะบังเอิญก็ได้ปะหวยอะใครๆก็ถูกได้
ไม่ใช่แค่นั้นนะจ๊ะตอนที่คุณพึ่งเขาคลอดน้องเซนปุ๊บอะเขาก็เอาน้องเซนมาเลี้ยงที่ร้านอยู่ๆก็มีนายทุนเอามาลงทุนให้จนได้เปิดแฟรนไชส์ถึงทุกวันนี้ไง
น้องนี่มากับดวงจริงๆเลยนะฉันละอยากยืมไปอยู่ที่บ้านสักวันเพื่อจะรวยกับเขาบ้าง
แกได้ยินที่สองคนนั้นคุยกันปะ
เออฉันเห็นช่องทางรวยของเราเลยเว้ยเพื่อน
แกหมายถึงไปซื้อลอตเตอรี่ใช่ปะเพื่อจะได้ถูกหวยกับเขาบ้างจะได้มีเงินไว้ใช้
เออแล้วก็ตั้งครรภ์มีลูกอะไรของแกเนี่ยแอมมันไม่ใช่แกนี่ไม่มีเซนส์เลยนะเว้ย
อ้าวแล้ว ต้องทำไงอ่ะ
แกได้ยินแล้วไม่ใช่เหรอว่าใครอยู่ใกล้ไอ้เด็กนั่นน่ะจะโชคดีเราก็แค่ไปจับมันมาอยู่ใกล้ๆอ่ะแค่นี้ก็ได้นะ
ทำแบบนั้นมันจะดีเหรอวะเพื่อน
แกอย่าลืมนะเว้ยว่าเรามันหล่อเลวแกจะมาใจสอบไม่ได้ งั้นเอาอย่างนี้พรุ่งนี้แกกับฉันน่ะไปจับตัวไอ้เด็กนั่นกัน นั่นไง เป้าหมายเรา
จะดีเหรอวะ
เออดิวะเปลี่ยนใจตอนนี้ไม่ทันละไม่อยากรวยหรือไงเรา
เออ ก็ได้
นี่พวกพี่เป็นใครอ่ะจับผมมาทำไมอ่ะ
พวกฉันคือนักล่าฝันคนหล่อเลวที่ จะมาเอาโชคจากแกไง
ถ้าพวกฉันได้แกมาอยู่ด้วยสักคนเนี่ยรับรองพวกฉันสบายแน่ไม่ต้องทำมาหากินนอนรอความรวยแบบฉ่ำๆ
ผมว่าสิ่งที่พวกพี่ทำอ่ะมันไม่ถูกนะครับพ่อแม่ต้องเป็นห่วงผมมากๆแน่เลย
ก็ช่างพ่อแม่แกไปดิพวกนั้นมันรวยอยู่แล้วแกแค่มาอยู่กับฉันสักพักอะไอ้พวกนั้นไม่จนลงหรอก
พี่ปล่อยผมไปเถอะนะครับ ผมขอละ
แกจะขออะไรล่ะ พวกฉันต่างหากล่ะที่ต้องขอจากแก ไปกันเว้ยอามเราออกไปลองของไอ้เด็กนี่กันดีกว่า
แล้ว แกมีแผนจะเอาไงต่อวะ
แกไม่ต้องถามเยอะหรอกแค่เราเดินไปเรื่อยเดี๋ยวโชคก็วิ่งหาเราเอง
มันจะง่ายแบบนั้นเลยเหรอวะ ถุงอะไรวะ
ทำอะไรวะ ไม่รีบไปอ่ะ
เฮ้ย เงิน
เฮ้ย ไอ้อามไม่ทันไรเราก็ได้โชคแล้วเว้ย ไปเว้ย ไปหาโชคต่อ
เฮ้ย เดี๋ยว รอด้วยดิวะ อะไรวะ
เฮ้ยอาม ฉันอยากกินน้ำร้านนี้ว่ะ
อร่อยเหรอวะ
ก็เออดิ มาทีไรไม่เคยได้กินเลย โต๊ะเต็มตลอด แต่วันนี้โชคดีว่ะ ไม่มีคนเลย
นี่แกคิดจะเอาไปคนเดียวเลยเหรอ แบ่งฉันบ้างดิ
ฉันแบ่งให้แน่นอนแหละเพื่อน คนละครึ่งไงแกอย่าบ่นมากได้ปะวะไปสั่งน้ำได้ละนั่นเอาชาเย็นนะเว้ย
เออ ป้าครับ ผมเอาชาเย็นเข้มๆแก่ๆเหมือนหน้าป้าครับ
ไอเด็กนี่ เอ็งไม่แก่บ้างก็แล้วไป ชานมร้านฉันเนี่ยเข้มกำลังดีเว้ย
<laughs> แซวเล่นนะป้า
พ่อหนุ่มรอแป๊บหนึ่งนะ ขอป้าตรวจอีกใบหนึ่งก่อน นี่หมดไปเป็นพันแล้วเนี่ยโหยกินเรียบ
หวยออกแล้วเหรอครับป้า เลขอะไรอ่ะ
ออกตั้งหลายเลข ใครจะไปจำได้ล่ะ เอ็งก็ไปตรวจเองในเน็ตสิ ไปนั่งไป เดี๋ยวป้าเอาน้ำไปเสิร์ฟ
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้นิว ไอ้นิว
อะไรของแกวะ
ฉันถูกรางวัลที่สองไง
จริงเหรอวะ แกไปซื้อมาตอนไหนอะ
ไม่ได้ซื้อ เพิ่งเจอเมื่อกี้เอง
เห็นไหม ฉันบอกแล้วไอ้เด็กนั่นน่ะมันนำโชค งานนี้เรารวยแล้วเว้ยเพื่อน
จะเชื่อแกแล้วเพื่อน เศรษฐีเราเป็นมหาเศรษฐีแล้วออกมา
แกก็อย่าลืมแบ่งเงินให้ฉันด้วยนะเว้ย
เออแน่นอนดิวะ
เออ มันต้องงี้
นี่เหรอน้ำแก่ๆของผมอ่ะ
เขาเรียกเข้มๆจ้า
เป็นไง อร่อยเหมือนที่ฉันบอกปะ
อร่อยจริงว่ะถึงว่าคนเยอะนี่ครึ่งแก้วเลย
อร่อยมากอะป้า
ที่เขียนว่าโชคดีได้แก้วฟรีนี่คืออะไรอะป้า
เออ ของฉันก็มีว่ะ
ก็หมายความว่าจะได้กินฟรีคนละแก้วไงจ๊ะ นี่โชคดีมากเลยนะ ในแก้ว50ใบอะมีแค่2ใบเองนะที่ฟรี โชคดีทั้ง2คนเลยนะ
เป็นแก้วเพื่อน
เอ้ย
ผมเอาชาเขียวเพิ่มอีกแก้วนะครับป้า
เอาแตงโมปั่นแก้วหนึ่งป้า วันนี้วันเดียวฉันได้จับเงินแสน พรุ่งนี้มันจะขนาดไหนวะ
สบายแล้วพวกเราไม่ต้องไปหาเงินเองเพราะว่าเงินมาหาถึงที่ <laughs> เฮ้ย ทำไมแกได้เยอะกว่าฉันวะ
ฉันเป็นคนออกไอเดียนะเว้ย ฉันก็ต้องได้เงินเยอะกว่าดิ หรือจะเถียง
เออ ก็ได้ก็ได้
พวกพี่ได้เงินกันแล้ว พี่ก็ให้ผมกลับบ้านเถอะครับ ผมคิดถึงแม่
เฮ้ย จะให้ฉันต้องบอกแกกี่ทีวะ ว่าฉันไม่ให้กลับ ไม่ให้ไปเว้ย
ใจเย็นเพื่อน ตอนเนี้ยแกช่วยอยู่กับพวกฉันอีกสักหน่อยนะเพราะว่าพวกฉันยังรวยไม่พอ
แล้วก็เลิกขอร้องอ้อนวอนกลับบ้านได้ละ ถ้าแกไม่อยากเจ็บตัว ไปเว้ย ไอ้หนู ฉันซื้อพิซซ่ามาให้
เอาเด็กไปคืนพ่อแม่เขาเถอะ ฉันเห็นแล้วสงสารว่ะ
พูดบ้าอะไรของแกเนี่ย แกมาใจอ่อนอะไรตอนนี้วะ
ฉันไม่ได้ใจอ่อนเว้ยแต่แค่นี้เราก็มีกินมีใช้แล้วนะ ปล่อยเด็กไปเถอะ
มีกินมีใช้อ่ะ มันไม่พอหรอกเว้ย ฉันอยากรวยอ่ะ
แล้วแค่ไหนที่แกเรียกว่ารวยวะเงินเป็นปึกในห้องนี่ยังไม่พออีกเหรอ
แกนี่มันใจสองจริงเลยว่ะ แล้วก็เลิกคิดได้แล้วนะ ว่าจะปล่อยให้เด็กนั่นไปอ่ะ อย่ามาขวางทางรวยของฉัน
นี่ ไอ้หนู กินซะบ้างเถอะ ปล่อยให้ตัวเองหิวแบบนี้เดี๋ยวพ่อแม่ก็เป็นห่วงหรอก
ผมไม่อยากกิน
แล้วอยากกินอะไรอ่ะ เดี๋ยวพี่ไปซื้อให้
งั้นผมกินพิซซ่าก็ได้ครับ ผมไม่อยากลำบากพี่อ่ะ
เออ ให้มันได้อย่างนี้สิ
ผมว่าพี่ก็เป็นคนดีนะครับแต่ทำไมเดี๋ยวพี่เป็นโจรอ่ะ
พี่เลิกไม่ได้อะ พี่ไม่ได้รวยเหมือนคนอื่นเขานี่
ผมว่าพี่เลิกได้นะครับ
ไอ้อาม แกว่าวันนี้เงินจะมาหาเราด้วยวิธีไหนวะ
ไม่รู้อ่ะ นกข้าบมาให้มั้ง
เฮ้ยดูการ์ตูนมากไปปะเนี่ยนกที่ไหนจะคาบมาได้วะ เฮ้ย ทอง เฮ้ย แกนั่นวาจาสิจริงๆว่ะ
มาจากไหนวะ
โคตรโชคดีเลยนกตัวไหนวะเนี่ย แกว่าโชคมันจะมาจากทางไหนวะ
ไม่รู้อ่ะ ไอ้นิว
เจอโชคเหรอ ก็นึกว่าจะเจอโชค
แกเห็นไหมเนี่ยว่าพ่อแม่เขาทุกข์ใจขนาดไหน
แล้วไงวะ เสียเวลาหาโชค ไป
ไอ้หนู
กลับมาไม่บอกนะอาม อาม อาม หายหัวไปของมันวะ อย่าบอกนะ เฮ้ย เพื่อนชั่วเอ้ยหวังรวยคนเดียวเหรอวะ เฮ้ยเสียงนก มา อี นกเวรเอ้ย ตัวไหนวะเนี่ย นกบ้าอะไรนกบ้าขี้ลงมาได้ไง อันแน่ อย่าบอกนะ โอ๊ย ขยะทั้งนั้นเลยเว้ย เหม็นไปหมดแล้วเนี่ย แต่อย่าง เฮ้ยเงิน แบงค์ใบแรกของฉัน แบงค์กาโม่เหรอ สาดีใจ โหป้าทำไมคนเยอะอย่างนี้เนี่ยผมไม่เนี่ยอยากกินน้ำอ่ะ
ก็ยืนรอไปก่อนสิ รอโต๊ะว่างอ่ะ
งั้นป้าชงชานมมาเลยผมจะกลับไปกินบ้าน
ใจร้อนไปได้แกนี่
โอ๊ยยุงเยอะจังเลยเว้ย
เฮ้ยทำไรอ่ะ นั่นมันเงินฉันนะเว้ย
ขอโทษครับผมไม่รู้ว่ามันมีเจ้าของ
คนเราอ่ะเก็บเงินได้ก็ต้องถามคนรอบข้างก่อนนี่มันตั้งใจขโมยนี่หว่า
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมขอโทษ
นี่แหละความโลภ
ไม่ตลกนะป้า วันนี้มันวันซวยเลยวะเนี่ย
อามมาทำงานวันแรกก็สบายๆเลยนะที่เนี่ยเราอยู่กันเป็นครอบครัวไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามได้เลย
ขอบคุณครับบอส ผมจะตั้งใจทำงานครับ
มีอะไรไม่เข้าใจไหมถามเราได้นะ
ครับ ผมไม่ค่อยเข้าใจตรงเนี้ยครับ
อ๋อตรงเนี้ยเหรอ ก็ส่วนน้องอาจจะตรงนี้
ยินดีด้วยนะสำหรับรางวัลพนักงานดีเด่นน่ะ ปีที่ผ่านมาคุณทำงานได้ดีมากรักษามาตรฐานให้ดีๆล่ะ
ขอบคุณครับบอส ผมจะทำให้เต็มที่ครับ
เก่งมากเลยอาร์มเราดีใจด้วยนะ
อ่ะ กลับบ้านไปซะ แล้วก็ขอโทษด้วยนะ ที่เอาแกออกมาจากแม่
ขอบคุณนะครับพี่ ผมขอให้พี่ได้สิ่งดีๆนะครับ
ถ้าเป็นแบบที่แกว่ามันก็คงดีดิ
ไม่มีใครหนีผลจากความชั่วได้หรอกครับ ความดีก็เหมือนกัน
อื้อหือคำคมบาดใจพี่หมดแล้วเนี่ย ไปแล้วเจอกันน้อง พี่ไปก่อนนะ ขอบใจมากนะไอ้หนู